ทดสอบความแข็งแรงก่อน
ตูนถ้าหล่นลงไปเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวหนูสั่งเสียไว้ก่อนนะ
เอาที่ตูนสบายใจอะ
เฮ้ยมันมัน
สวยมาก ดูดิ
เราเหรอ
คาเฟ่
ด้วยความที่ด้วยความที่มันเป็นคนขี้กลัวกัน มันมีแต่คนขี้กลัวทั้งหมดเลยในรถ มันก็เลยลงตัดสินใจว่าไปจอดปั๊ม
แต่ปั๊ม
แล้วก็ลงทั้งหมด แล้วก็แค่บอกว่าไปะทุกคนลง
อืม
เสร็จแล้วมันก็ปิดประตูขึ้นแล้วก็กลับ
นั่งนั่งอยู่เว้ยไฟแม่งปิดจากหลังบ้านอะ
เหมือนเหมือนในหนังเลยเหรอ
ใช่ไล่จากหลังบ้านจนถึงกลางบ้านแล้วก็ถึงหน้าบ้านปิดครบหมดทุกดวงแล้วไล่มาทีละดวงเลย
พี่อย่ากินผิด
คือต้องเอาลงใหม่ๆ
พี่ต้องกินทีละชั้น ต้องค่อยๆกินทีละชั้นก่อนหนึ่งสองสามจึ๊ก
ถูกเอ้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะ POMELO อัมพวาโคตรสวย เข้ามาลึกแต่สวย แล้วอยู่ริมน้ำด้วยนะ เป็นคาเฟ่ เป็นร้านอาหาร ก็ไหนๆก็มาแล้วนะ ก็มาเที่ยวซะหน่อย ดูบรรยากาศดิ อันนี้คือสวนส้มโอนะ เมื่อกี้ข้างๆอะ
โอ้บรรยากาศดีมาก
ข้างคือสวนส้มโอ แล้วก็ยังอยู่กับน้องตูนนะครับ เมื่อกี้ มากับน้องตูนเหมือนเดิม มาไหมพี่ขิมอะ
แฮ่
ไป เราไปสั่งเครื่องดื่มกันก่อน เพราะว่าคือตอนนี้เรามาช้าหน่อยนะ ร้านเขาปิดทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ก็หกโมงสิบห้าแล้ว
ทดสอบความแข็งแรงก่อน
ตูน
เอาแล้วดูนะ
ตูนถ้าหล่นลงไปเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวหนูสั่งเสียไว้ก่อนนะ
เอาที่ตูนสบายใจอะ
เฮ้ยมันมันเดี๋ยว
มันกึกว่ามันกึกเปล่า
ไอเติ้ลประคองไหม
ได้อยู่
ตูม
ยังได้อยู่ เห็นปะล่ะโหตัวเราเล็กหรอกนะ
เฮ้ย แต่มันมันรู้เหมือนมันรู้ทันอะมันเอาโทรศัพท์วางไว้ก่อน
เออเฮ้ย วิวสวยมากทุกคน แล้วเรามาในช่วงแบบไม่มีแดดอะกำลังดีเลย ก็สวยมาก ดูดิ
เราเหรอ
คาเฟ่
ตรงนี้ผมไปดูน้ำเร็ว
เรา เธอต้องบอกว่าเรา
อ่าใช่ก็ได้
เราสวย
อืม
ธรรมดา
นี่คือคาเฟ่ ส่วนด้านหลังเราคือร้านอาหาร เขามีสองโซนนะ แล้วก็มีสวนมีอะไรเยอะแยะเลย
เราต้องเดินตรงนี้
ส่วนนี้ก็คือริมน้ำเห็นไหมร้านริมน้ำนี่ไงข้าวคาเฟ่ข้างนี้เฮ้ยอ๋อมันให้อาหารปลาได้ไง
โอ้ ตรงนู้น
ใช่ปะ
แต่ตัวลงไปเลย
ไม่ใช่
เดี๋ยวมือถือหล่นตูนก็ไปเอาให้พี่ด้วยนะ
นี่ไงนางเงือกเห็นจังหวะ เห็นจังหวะมันเมื่อกี้ปะจังหวะมันอะอย่างงี้เว้ย
ไม่ test ดูก่อนไง
test ดูก่อน
เอ๊ะเขาเช็คก่อนไงว่ามันเฮ้ยเฮ้ยมันมันแน่นหนาหรือเปล่าไงต้องแบบเช็คดูก่อนอ่าว่าแน่นหนาก็โอเค
นี่คือคาเฟ่นะครับ โอ้โห ดีนะเรามาแบบไม่มีไม่มีแดด แต่ว่าเขาจะปิดแล้วเหมือนกัน ต้องรีบ ตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่ครับ ว้าว ดูดิ ทำดีนะ ตรงนู้นคือสวนส้มโอ ข้างบนก็เป็นบันไดที่ขึ้นไปนั่งได้นะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นด้วยนะครับ
A little later.
ของกินมาแล้ว ไปดูน้ำเรานะน้ำที่สั่งโคตรน่ากินเลยว่ะเขาชื่ออะไรเมื่อกี้เรนโบว์
เรนโบว์
เออน้ำเรนโบว์เดินตามมาเดินตามมาสาบานนะว่าเมื่อกี้กินข้าวมาแล้ว
คนละคนละกระเพาะกัน
คนละกระเพาะเหรอ
เสียงข้าวจริงเหรอเนี่ย
ค่ะ
เชิญครับดู
เอายัง
นี่เครื่องดื่มเรา
เครื่องอะไรนะ
เครื่องดื่ม
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่
เครื่องดับเครื่องดับแล้ว
เครื่องดำเรา
เครื่องดำเหรอ
เครื่องดำเรา
เครื่องดับแล้ว
เออ
เราจะดับแล้ว
จอจะดับแล้ว
มันคือเรนโบว์
นี่ ข้างบนเป็นอัญชัน
อัญชัน นม
นม แล้วก็นมชมพู
นม
ใช่ข้างบนเป็นฝา
เฮ้ย
นี่แล้วก็เค้ก
อร่อย
โอ้อันนี้เค้ก
อร่อย
โอ้ยพี่คิม
คว่ำคว่ำ
ความ
คว่ำ
อันนี้เค้กส้มโอ อันนี้อะไรนะเฮอร์เซนัท
ครีมซอฟต์ส้มโอ อันนั้นมันเค้กเฮเซลนัท
อันนี้เฮอร์เซนัท อันนี้ครีมซอฟต์ส้มโอ
อืม ใช่ อันนี้ช้อน
อืมอันเนี้ย อันนี้ตัวอร่อยเลยเนี่ย เนี่ยลองกิน
ดอกไม้
อืม พี่ว่าลองกิน
พี่ไม่ชอบ
อ๋อ ไม่ไม่ชอบเหรอยังไง
ใช่
กูเป็นสัตว์กินเนื้อ
ฮะเอา
กูไม่ได้กินพืช
เอาเอาเหรอ นึกว่ากินพืช
เออ
พี่ขิม
ไม่เป็นไร
รสสนุกเคยกินแล้ว
เออ ของพี่ดอกทองในตัวเยอะพอแล้ว
อ๋อโอ้คัดดอก
นมอร่อย นมชมพูเนี่ยอร่อยมาก นมโคตรอร่อย
ความแตกต่างมันอยู่ที่แก้วนี้
ทำไมอ่ะของเต็งสั่งอะไร
ส้มส้มโอสมูทตี้ไง
ส้มโอสมูทตี้
อ่ะ ไหนส้มโอสมูทตี้
มันเป็นรสชาติที่แปลกๆ แต่อร่อยอ่ะ
แปลกคือน้ำส้มโอเหรอ
อืมลองกินดิ
กินเลยพี่กินเลย
เอาเลย
กินเลยไม่เป็นโควิด
ไม่ชอบส้มโอ
ลองกิน ซิม
อ่ะ
ซิมเบิงเออ
พอบอกว่าไม่ชอบเลยจริงต้องให้กิน
อืมมันเป็นรสชาติแปลกๆ แต่มันอร่อยดีอะ
ใช่ มันมีกลิ่นส้มโอ
อ่า
แต่
รสชาติไม่ใช่ส้มโอ
แต่รสชาติมันไม่ใช่ส้มไม่เชิงส้มโอ
อืม
แต่อร่อย
เออ
ชิมดู
คือต้องกิน
ใช่
ต้องกินใช่
กิน มานครถมเอ้ยไม่ใช่นครถมค่ะเอ้ยอายเขา
อัมพวา ค่ะ มันรสชาติแปลก
เออ
ใช่ไหม
เออ
ๆลองกินดิ
เป็น signature เขาดีว่ะ
ใช่ปะ
ใช่ว่ะ แต่มัน ถ้าคนไม่ชอบนะ ถ้าคนไม่ชอบก็จะไม่ชอบ
คนสั่ง
เออ คนสั่งไงก็ไม่ชอบ
มาแลกกันมา
อะไรวะ
เป็นไง
มันเหมือนส้มไปนี่อ่ะ
ลองไหม
อันนี้ไม่
มันเหมือนน้ำส้มที่มันเป็นขวดที่มันผสม
เออใช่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 
หัวเชื้อส้มอ่ะที่มันมา
น้ำส้มปลอมเหรอ
ใช่เออ
ใช่เหมือนส้มปลอม
เออ ใช่ ใช่
ที่ที่เขาผสมแล้วสักขายขวดละยี่สิบบาทอ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ เกือบไม่ได้ออกจากร้านแล้วกู
ไม่มี อ่ะพี่คิมลองชิมอันนี้
คือทุกอย่างที่เนี่ย
พี่อย่ากินผิด
คือต้องเอาลงใหม่
พี่ต้องกินทีละชั้น ต้องค่อยๆกินทีละชั้นก่อนหนึ่งสองสามจึ๊ก
ถูกเอ้ย เนี่ย พี่ปล่อย พี่ปล่อยมุกลอยไปได้ไงอ่ะ ถ้าเป็นผมผมจะลงไปนั่งกับพื้นแล้วก็กินแล้วก็ขึ้นมานั่งแล้วก็ยืนกินมาให้กินทีละชั้น
เอาใหม่เขาแค่กินยังไงนะ
เออพี่กินผิดไม่ใช่กินอย่างนี้ อันเนี้ยมันสามชั้นพี่เห็นปะ
อืม
มันต้องกินทีละชั้น
โอเค อ่ะ
อ่ะ อ่ะ ชั้นที่หนึ่ง
อ่ะ อ่ะชั้นที่สอง
อ่ะ ชั้นที่สองอ่ะ
ชั้นที่สามทำไมรสชาติเหมือนเดิมเลยวะ
กิน กินน้ำร้านนี้มันเหนื่อยไหม
ๆตอนนี้คือการกินน้ำสามชั้น
ใช่น้ำสองชั้นไง
ใช่
อืม
ถ้าชั้นเดียวมันไม่ได้ อันนี้มันสามชั้น
โชคดีที่ร้านนี้มีแค่สามชั้น
ไม่เดินขึ้นไปบนนู้นเลยล่ะ นู่นน่ะ ที่เขาขึ้นกันไปน่ะ
โอ้ย ให้เกียรติไขมันที่พุงเราด้วย
อืม
เรา
โชคดี
อะไรนะ
แสงสวยมากเลยข้างหลังอะ
ส้มโอ
สมอ
ตักก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนแล้ว
ส้มโมมันก็มีสามชั้นนานเนี้ย
เอ้ย เกินสามดิ
เอาละ
เรากินแค่ชั้นเดียว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชั้น ตูนโซ่มีห้าชั้น
ไม่กินละ อันนี้ อันนี้ขอไม่รีวิวแล้วกันนะคะ
ไปยืนบนบันไดไงห้าขั้น
เออ
ต้องกระโดดขึ้นชั่วโมงเลยดิ
คือกำลังแสงข้างหลังตูนี่คือกำลังสวยมาก
สวยมาก
แสงอะนะ
หนูก็สวยหนูรู้ตัวเน
ใช่
ใช่
อะพี่กิมเนาะ
ใช่เราสวยนะ
อืม ถ้าเกิดใครถามว่า คุณคุณรู้สึกยังไงกับตัวเองว่า มีความสวยขนาดไหนหนูจะบอกว่า
แต่ไฟมันไม่ติดสักอันเลยนะ มันพังแล้วใช่ปะ
หนูสวยมากค่ะ
รู้สึกอัดอึดอัดใจที่ทำให้คนอื่นแสบตา
เห็นไหม ไม่มีใครรับฟังเติ้ลเลยเมื่อกี้
นี่ตอนนี้ที่เราถ่าย
เพื่อ
คนเดิน
กันอยู่เนี่ย คือเวลานี่นะคะหกโมงสามสิบห้า
กินสิ คุณเป็นคนสั่งส้มโอมา
ขนาดน้ำกูยังไม่กินเลย
แต่คืนนี้มันโมโหแบบมันขังหนูไว้ในห้อง เปิดแอร์ให้หนูเย็นตายเลย อืม
อ๋อ
อืมทำไงดีเนี่ย
น่าสงสารนะ
กลัวโดนขังเหรอ
เออ เนี่ยโดนขังไว้ในห้องเนี่ยทำไงดีเนี่ย อันเนี้ยแต่ความความรู้สึกว่าพอกินแล้วมันเหมือนละลาย
เหมือนเขาให้ช้อนมาห้าอันปะ เรามาแค่สี่นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เขาเห็นใครไหมคนเปล่า
one two three four five
ไอ้เหี้ยใครตามกูมาวะ กลับบ้านไปเลยนะ
เดี๋ยวเรา
นี่ไง
ฮะ
นี่ไง
เออ
อ๋อในท้อง
เออ ให้มาก็จริงเถอะ รออยู่
มา รอมาอยู่เนี้ย กลับบ้านถึงเวลาก็ออกเป็นก้อน
ขี้ เขาให้มาให้ทำอย่างนี้
อ๋อ
ใบพัดไม่ได้ให้กิน เราใช้ผิดมาตลอด เขากลัวว่าเอ้ยกินไปอันนึงแล้วหัก
ไม่เป็นไรพี่
เออ
อา ใช
ไม่เป็น่ไรพี่แค่แค่ช้อนห้าอัน แต่ถ้าเขาวางทูบมาข้างๆเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ถ้าเกิดเขาบอกเอ้าแล้วอีกคนนึง
ไม่เมื่อกี้คือถ้าเกิดว่าเราเดินมาแล้วเขายกมือไหว้เรียงคนแล้วก็ไหว้คนสุดท้ายด้วย อีกเรื่อง
ทุกคนจะแบบ
ไหว้ใคร
ไม่ใช่
อืม
แล้วเราก่อนแล้วรอบแรกเรามาเราไปไหนมา เราไปวัดมา
อ่า ไปวัดมาก่อน
ไปไหว้พระไง
อืม
อ๋อ ตอนกลับไม่ได้ ไม่ได้เรียกชื่อคน แต่บอก "ไป กลับ"อ
ใช่
เออ
า
พูดถึงอันนี้ มีเรื่องเล่าให้ฟัง
อืม
งานศพแม่พี่กำ
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ หันมา เข้าสู่ช่วงเรื่องมีอยู่ว่า
หนูจะบอกว่า งานศพแม่พี่กำจำได้ป่ะที่เราไปอ่ะ
อ่า
แล้วขึ้นรถมีอามีหนู มีเติ้ลมีจิ๊กมีเปียกปูน
อ่า
พอขึ้นรถปุ๊บหนูบอกไปทุกคนขึ้นรถ พอขึ้นรถเท่านั้นหนู เอาแล้วกูลืมแล้ว แล้วอยู่ในวัดด้วย
ไม่ใช่ คือรถอ่ะ มันไปจอดอยู่หน้าหน้าเมน
เมน
อืม
อา
แล้วคือผู้ใหญ่เขาบอกว่าถ้ารถจอดอยู่หน้าเมนอ่ะ เวลาเรียกใครก็คือแบบไม่ไม่ต้องเรียกใครขึ้น
ต้อง
ก็คือขึ้นรถกันเฉยๆ อันนี้มันเป็นความเชื่อไง แต่ว่า
อ่า
อา
มันเรียก
บอก
ไปขึ้นรถ
ไปทุกคนขึ้นรถเถอะ
อ่ามันก็เลยมันก็เลยกังวล
แล้วพอขึ้นไปปุ๊บกังวล แล้วมีแบบในรถก็ไม่กล้าพูด แต่ว่ารู้สึกอึดอัดในรถอะ
อา
รู้สึกเลยว่า มันเหมือนแปลกๆมันอึดอัดในรถพอถึง พอบอกแป๊บนึงเดี๋ยวพี่จับปั๊มก่อน
ด้วยความที่ด้วยความที่มันเป็นคนขี้กลัวกัน มันมีแต่คนขี้กลัวทั้งหมดเลยในรถ มันก็เลยลงตัดสินใจว่าไปจอดปั๊ม
จอดปั๊ม
แล้วก็ลงทั้งหมด แล้วก็แค่บอกว่าไปะทุกคนลง
อืม
เสร็จแล้วมันก็ปิดประตูขึ้นแล้วก็กลับ ก็คือสรุปคือมันหลอกผีให้ลงไปที่ปั๊ม
จริง
ชัวร์
คือเดี๋ยวเดี๋ยวพาเขาไปส่งตรงนั้น แล้วไม่พาเขากลับไปด้วยอะ
ไม่แล้วตอนขึ้นรถหนูบอกจิ๊กปูนเติ้ลขึ้นรถกลับบ้าน
เราอะไม่ใช่คนดี เรารับผีขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็ไปทิ้งเขาไว้กลางทาง
อืม
แล้วเขาจะกลับบ้านยังไง
เออเขาต้องไปโบกรถอีกเนี่ย
ชิบหายแล้วใครจอดต่อกูวะ
แล้วถ้าเขาขึ้นรถเมล์อ่ะ ทีเนี้ยมันเรื่องใหญ่นะเขา
เออ
ไม่มีตังค์จ่ายเออ
จะตามใครก็ไม่รู้
เออ
ตังค์จ่ายค่ารถเมล์ไม่มี
เออ
เออ เราอะไม่ใช่คนดี
แล้วพอนั่นไงไอหลังจากที่นั่นก็เลยยางรั่วใช่ป่ะเราหลังยางรั่วหลังจากนั้นป่ะ
อืม
ใช่
เออ
เขาโกรธ
มันไปเหยียบ มันไปเหยียบไอ้นี่
ไปเหยียบเหล็ก
มันกำลังทำฟุตบาทอยู่ข้างทางอ่ะ แล้วเขาลืมเหล็กไว้อ่ะ เหล็กมันนอนอยู่แล้วคือเหมือนเหยียบแฉลง แล้วมันก็งัดขึ้นแทงล้อ
เขาโกรธแหละ เราอะปล่อยเขาทิ้งไว้ เขาวิ่งตามรถ
โมโห
เขาก็เลยเอาชะแล เอาเหล็กไปวางไว้ตรงนั้น
แล้วสุดท้ายก็บดก็บดไปบีควิก
เขาเฟี้ยงไปไง
แล้วก็ให้พี่กำขับรถมาเคลียร์ที่บีควิกต่อ
พี่กำอ่ะ
จบช่วงเรื่องมีอยู่ว่า
เมื่อกี้หนูก็แบบ เออเว้ยเพื่อความสบายใจจอดก่อน ทุกคนลง เราเรียกชื่อขึ้นรถทีละคน เราไม่ได้กลัวนะแต่แบบ
เออ
แล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นไปรถบัสยี่สิบคนรีบไม่เรียกยี่สิบคนเลยเหรอ
จำชื่อไม่ได้
ก็นั่นแหละ
ไม่ครบอีก
ทุกคนลง ทุกคนลงก่อน ก็คือเงียบๆขึ้นทีละคนห้ามพูด อืม
เราก็มีเรื่องเล่าเข้าสู่ช่วงเรื่องมีอยู่ว่าเราก็มีเรื่องเล่าวันนั้นพี่บอลไปทำงาน พี่อยู่บ้านคนเดียวทำความสะอาดบ้าน แล้วทีเนี้ย เปิดไฟไว้ทั้งบ้านเลยนะ พี่บอลยังไม่กลับมาค่ำแล้ว ถ้าจำไม่ผิดวันนั้นเขาไปสาขามั้ง
อืม
อยู่ที่ที่นครปฐมเนี่ยแหละ แล้วพี่อะทำความสะอาดบ้าน แล้วแล้วแบบอารมณ์แบบอยู่คนอยู่คนเดียวแล้วเราเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว แล้วถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกสัมผัสผีได้แต่เราก็กลัวใช่ไหม
อืม
นั่งนั่งอยู่เว้ยไฟแม่งปิดจากหลังบ้านอะ
เหมือน
พุบ
เหมือนในหนังเลยเหรอ
ใช่ไล่จากหลังบ้านจนถึงกลางบ้านแล้วก็ถึงหน้าบ้าน ปิดครบหมดทุกดวงแล้วไล่มาทีละดวงเลย
หนูรู้แล้วทำไม เจ้าที่เขาบอกว่าเปลืองไฟ ชัวร์
เขาแสบตาจะนอน
ชัวร์ เออ
อาจจะใช่ แต่จังหวะนั้นนะแบบในใจแบบไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อืม ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมมึงใช่ใช่ไหม
อืม
เจ้าที่ใช่ไหมหรือใครยังไง
อืม
คือเราก็แบบพอเขาไล่ปิดไฟเสร็จใช่ปะพึบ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 แล้วปิดอยู่นานด้วยนะ
อืม
สักพักหนึ่งนั่งในใจ เปิดเถอะกลัวแล้ว ขอโทษ แล้วก็เขาก็เขาก็ไล่เปิดนะ และประเด็นคือไล่เปิดอะ มันไล่เปิดจากฝั่งที่ดับหลังสุดท้ายคือหน้าบ้านเว้ย
ก็เหมือนไล่ไล่ไปไล่กลับ
ไล่ไปไล่กลับไล่จากหน้าบ้านกลับไปถึงหลังบ้านเว้ย เสร็จหลังจากนั้นกูแบบเฮ้ยเอาไงดีวะ ไปปิดไฟหลังบ้าน ปิดแม่งทุกดวงเหลือแต่ไฟหน้าทีวี
อืม แสดงเขาอยากให้เปิดแค่นั้นไง
อาจจะใช่
ชัวร์เขาบอก
อาจจะมีพลังงานบางอย่าง
เขาบอกเอ้ย มืดแล้วนะ
ผมเข้าใจว่าพี่จะฉีกกฎไง
เปลืองไฟนะ
ผมเข้าใจว่าพี่อ่ะจะออกมานอกบ้าน
จิกยังไง ใช่
แล้วก็เปิดประตูบ้านทิ้งไว้สตาร์ทรถ
ใช่
แล้วก็บอกว่า
อ่า
พวกเราไป แล้วพี่ก็ขับไปปั๊มแล้วก็เอาเขาไปทิ้งไว้ปั๊มไง
แล้วเขาก็โกรธ
ใช่แล้วยางก็แตก
ใช่
มันไม่ใช่มันมัน
โหผมนึกว่ามันจะผมนึกว่าจะพล็อตเดียวกัน
มันไม่ใช่ช่วง ไม่ใช่ มันไม่ใช่ช่วงว่า เรื่องมีอยู่ว่า มันช่วงที่ว่า ทิ้งกูทำไม
จบช่วงเรื่องมีอยู่ว่าสอง
อ่ะอ่ะเรื่องมีอยู่ว่าอีกอันหนึ่งเรื่องมีอยู่ว่า เรื่องที่ศาลอันนี้เมื่อกลางวันเลย คือศาลปู่โสม
อืม
ที่เราไปถึงอ่ะ เราจะถ่ายศาลปู่โสมกันอันแรกใช่ไหม
อา ใช่
อ่ะตอนแรกเติ้ลก็กล่าวว่าเอ้ยเดี๋ยวยกมือไหว้อย่างเดียวก็ได้เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปไหว้ข้างใน
อืม
ส่วนตูนตูนก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรเราจุดธูปไหว้กันก่อนเนาะตูนก็ดูเฮ้ยธูปมีกี่อันวะตูนนับอ๋อเขาเขาห้าดอก อ่ะตูนก็เดินไป เอ้ยหนึ่งสองสามสี่เรามาสี่คนก็ อ่ะยี่สิบดอก ตูนไปหยิบขึ้นมาปุ๊บนับหนึ่งสองสามสี่ห้าที่ตูนแบบพอถึงดอกสุดท้ายแบบเออคือมันยี่สิบดอกเป๊ะเลยอะ
เออ
ตูนแบบเออ ก็เลยแบบเติ้ลเติ้ลเนี่ยหยิบธูปมาไว้ได้ยี่สิบดอกพอดีเลยเติ้ลบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวจุดธูปไหว้เลยหนูก็เดินไปจุดให้แหละแล้วก็ส่งให้พวกพี่อะ
อ๋อใช่ตอนนั้นพี่กำลังจะหยิบพอดีตุนบอกว่าพี่หยิบมาแล้ว
ใช่บอก ใช่ คือหนูแบบเฮ้ย คือมันงงตรงที่ว่าเฮ้ยมันเป๊ะยี่สิบดอกเลยอะซึ่งหนูว่าโอกาสที่มันจะเป๊ะอะ
น้อยมาก
มันน้อยมาก คือหนูก็บอกว่า ถ้าหนูมีโชคมีลาภอะไรหนูจะกลับมาใหม่นะ
ได้กลับแล้วแหละ
อืม มันต้องได้แล้ว
ชื่อว่าวัดบางกุ้งนะครับวัดบางกุ้ง
ใช่วัดบางกุ้ง
เหมือนเคยเป็นค่าย ค่ายทหารเก่า
ใช่นะ เออเราอันนี้อันนี้เราเราไม่รู้ประวัติเนาะเรา
เนาะมาที่ที่เห็นดู ดูจาก
ติดแล้ว
ดูจากป้าย ดูจากป้ายทางนะ ดูจากป้ายทางก็เขียนว่าค่ายบางกุ้ง
ใช่ อ่า แต่แต่เราไม่ชัวร์นะแบบเราถ้าแบบคนคนรู้ประวัติอะไรก็ค่อยมาเม้นก็ได้อย่างเงี้ยเราเราไม่รู้ประวัติที่แน่นอน
อืม ใช่
อืมใครอยากเป็นเศรษฐี
อืม ฉันนะสิฉันนะสิ <laughs> เราไม่ใช่คนตลก
แต่เราตลกตลอด
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้เขาสะกิดไง
อ๋อ
ไฟเปิดแล้ว
ไฟเปิดแล้ว
เออ นี่ นี่คือไฟที่เติ้ลบอก ไฟโซลาร์เซลล์
ไม่แต่มันติดดวงสุดท้ายเลยนะ
อ๋อ ใช่อันอื่นมันติดก่อน
มันไล่มา
อ๋อมันไล่มา
มันไล่มาเหมือนไฟบ้านพี่ขิมแน่
เยอะ
เดี๋ยวมันจะไล่กลับเปล่า?
น่าจะไล่กลับ
งาน
เออ
ตอนเช้าอ่ะ
พนักงานน่าจะไล่เรา
อ๋อ ตอนเช้าไล่กลับนะ
อืม ก็คุ้มนะหนูว่าเที่ยวเราเที่ยวกันคุ้มเลยอะ
ก็ดีนะ มาเปิดหูเปิดตา
อืม
มาในที่เราไม่เคยมา
ใช่หลังจากที่เบื่อ
ใช่
ไม่ไม่ไม่หลังจากที่มันไปทิ้งเขาไว้ที่ปั๊ม
สงสารนึกว่า
รู้สึกผิดแหละ
ไปรับเขาไหม?
ไม่เป็นไรเราจำไม่ได้แล้วปั๊มไหน
อ้าวไม่รับ
เขาไปกับใครแล้วก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
อ๋อ
เออ
เอออาจจะไปกับคนอื่นนะ
เออเขาอาจจะอยู่ที่ปั๊มก็ได้ เด็กปั๊มอะสงสารเด็กปั๊มนะทีเนี้ย แล้วไปรู้ป่ะจอดตรงไหน จอดหน้าห้องน้ำ
ตูน
โอ้ก็ดี
เขาปวดฉี่
ก็ดี ๆเขาจะได้เข้าห้องน้ำได้เออ
อ๋อ เออ
เป็นคนดีนะ
เฮ้ยแต่แหละไม่งั้นหนูทำไมหนูไม่ไปจอดหน้ามินิมาร์ทอะ
ไม่ใช่ ปกติอ่ะ ไม่มันจอดถูกแล้วพี่ ปกติอ่ะ ถ้าเราเคยได้ยินเรื่องผีในปั๊มอ่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องน้ำ
อืม
เพราะมันถูกแล้ว
อืม
ไม่เคยมีข่าวว่าเฮ้ยมีผีอยู่ตรงตู้กดน้ำหรือว่าผีอยู่หน้าเซเว่นหรืออยู่หน้าตู้กดน้ำมันไม่มี
เออ
อาใช่
ส่วนใหญ่อยู่ในห้องน้ำอย่างเดียว
โอเคงั้นเดี๋ยวก่อนกลับบ้านให้เราเข้าห้องน้ำที่นี่ก่อนเราจะไม่เข้าที่ปั๊ม
อืม
ไม่แต่ว่าเวลา เชื่อไหมเวลาหนูไปไอต่างจังหวัดหรืออะไรนะจะพยายามไม่เข้าปั๊มกลางคืน นอกจากว่าสุดๆจริงๆไม่ไหวจริงๆค่อยเข้าแล้วแบบเวลาเข้าจะแบบ
ไม่ใช่ที่เราเข้าส่วนใหญ่น้ำมันหมด ถ้าไม่จำเป็นเราก็จะไม่เข้าปั๊มอ่ะ
เออ เออแต่เราแต่เราจะไม่ฉี่ไง
ใช่
เออ
เพราะเรากลัว
เออ
โคตรน่ากลัวเลย นอกจากว่าน่ากลัวในห้องน้ำแล้วก็ต้องมาระแวงจะมีขาใครยื่นมาหรือเปล่าวะเพราะข้างล่างมันเป็นช่องไง
ไหน
ไม่ มันไม่เป็นขาหรอก มันจะเป็น
ไหนค่ะ
iPhone ยื่นมาถ่าย แอบถ่าย
ไหนเขายื่นเนี่ยเขายื่นอย่างนี้เอาใช่
จ้ะ
มันจะเป็น iPhone
ไม่ยกตัวอย่าง
อ
ยื่น
ให้คนเห็นไงว่ามันยื่นอย่างนี้หรือเปล่า
ืม อืม ไอโฟนก็ดีดิยื่นมารับเลย เออ
อ๋อ
มาสิคะมาสิคะอย่างเงี้ย
เออขอบใจนะ
เออแต่แบบ
กำลังอยากได้พอดีเลย
ใช่เอามาเลย
แต่ต้องล้างมือก่อนนะ
ดูดิสวย
ก่อนที่จะหยิบโทรศัพท์อะ
จกอยู่อะ
ก็ วันนี้เรา เสร็จแล้ว กำลังจะเตรียมตัวกลับแล้ว ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ อยากฟังเรื่องเล่าแบบเมื่อกี้หรือเปล่าว่า ไปลืมเขาไว้ที่ปั๊มอะ
ไปตามหาปั๊ม
อ่า อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ ดูเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย กด sub ด้วยนะ